ครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกวันทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ครับตอนนี้ในชั้นเรียนเป็นแบบไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวช่อง YouTube ก็หลังจากไลฟ์สดแล้วก็จะนำไปลงคลิปนะครับให้นะครับ อ่าวันนี้เป็นวันวันจันทร์เนาะเป็นวันหยุดต่อเนื่องของเรานะครับ ก็ ทำบุญทำบุญอะไรกันเต็มอิ่มเลยครับเมื่อวันเมื่อวานนี้วันอาสาเนาะวันนี้ก็วันเข้าพรรษานะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ไปทำบุญกันวันนี้นะครับผมก็ไปเพิ่งกลับมานะครับ เพิ่งกลับมาได้สักพักนะครับทุกคนก็อ่อนเปลี้ยเพลียแรงก็ทุกคนก็อยู่ในห้องกันหมดแล้วนะครับยึดห้องผมไปหมดแล้วผมเลยกลับมาข้างนอกอีกครั้งหนึ่งนะโอเค วันนี้เป็นกลุ่มเลขที่น่าสนใจนะที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเพราะว่า น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้าย ของการสลับกันของเลขเจ็ด แปดแล้วก็เก้าแล้วนะครับเจ็ด แปดแล้วก็เก้า อ่าก็คือเลขเจ็ด เก้า แปด แปด เก้า เจ็ดเนาะคราวนี้ คงไม่ต้องมานั่งถามกันอีกว่าครู ถ้าเจ็ด แปด เก้าเป็นอย่างนี้เก้า แปด เจ็ดเป็นยังไงเจ็ด เก้า แปดเป็นยังไงครบแล้วครับ วันนี้แหละมาดูกันนะครับอ่ะโอเคมาเริ่มต้นด้วยที่ กลุ่มเลขเจ็ด เก้า แปดเกิดจากเจ็ด เก้าบวกแปด เก้านะครับเป็นเลขที่เด่นเรื่องของการวางแผนเป็นหลักเลยเป็นยอดนักวางแผนนะเพราะว่าเป็นคนที่ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของความโดดเด่นจริงๆผมมองว่าเขาโดดเด่นที่วิธีการทำงานก่อน เขาเป็นคนที่สามารถหยิบจับอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันได้ง่าย นะครับเป็นอันชิ้นเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเขา รู้ว่าจะต้องทำอะไร อ่ารู้ก่อนมองภาพก่อนว่าจะต้องทำอะไรสองเขาสามารถต่อยอดสิ่งที่มีและสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ ขาดไป ได้อยู่เสมอๆเขามีทั้งลักษณะเหมือนเป็นคนที่บู๊และบุญได้ในคนคนเดียวอะนึกออกใช่ไหมครับเพราะว่า แปด เก้าคือกำลังเจ็ด เก้าคือแนวคิด ซึ่งแนวคิดมันจะต่างจากห้า เก้าที่ว่าค่อนข้างจะละเอียดและลึกซึ้งมากกว่า ข้อด้อยของเจ็ด เก้าคือมันจะดู มันจะดูช้าและดูนานกว่านิดนึงแต่ว่าพอมีแปด เก้าปุ๊บ มันก็เหมือนกับว่าที่ช้าที่นานอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ เขาคล้ายๆกับว่าเพราะว่าของมันใหญ่หรือว่างานชิ้นมันใหญ่มันก็เลยต้องหยิบจับอะไรแบบนั้น ให้ มันลงตัว ถ้าเป็นอ่าอย่างเช่นแปด เก้า ห้าอย่างเงี้ย ผมก็มองว่าจัดการได้ดีแต่ถ้าถามว่าลงรายละเอียดหรือว่าการที่ทำอะไรที่มันเป็นโครงการใหญ่ๆวางแผนระยะยาววางแผนระยะยาวเนี่ยผมว่าเจ็ด เก้า แปด แปด เก้า เจ็ดเนี่ยทำได้เด่นกว่า นะครับก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้จริงจังตั้งใจนะครับจริงจังตั้งใจ แล้วก็ค่อนข้างจะละเอียด แม้ว่าเก้า แปดจะเป็นคนที่อะไรก็ได้ง่ายๆแต่ว่าถามว่าเขาเป็นคนที่อยู่แบบ อยู่กับที่ไม่ค่อยได้ทำอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ตรงกลางก็คือขยันมากนะครับขยันมาก เนาะ วิธีการทำงานเนาะส่วน อยู่ท้ายอันนี้ผมก็ชอบตรงที่ว่าถ้าเป็นเจ็ดเก้าแปดผมชอบแล้วว่าเขามี passion ในความคิดการตัดสินใจอะไรมีอยู่ตลอดไม่มีหยุดไม่มีหยุดคิดไม่มีอะไรแล้วก็คิดได้เร็ว แต่วิธีการทำงานเขาจะค่อนข้างเป็นระบบ เป็นระบบที่ค่อนข้างจะถี่เหมือนกันคือมันจะสมมุติว่าเราอยากจะเปิดโรงงานทำขนม ขนมนี้เขาจะบอกว่าเขาจะมองว่าขนมเนี้ยจะต้อง มีขั้นตอนการทำยังไงผลิตยังไง ตลาดอยู่ไหน <laughs> เออแล้วเวลาทำอ่ะ เวลาทำลงมือทำเนี่ยต้องทำขนาดไหนน้ำหนักอย่างไรโอ้โหเขาคิดทุกอย่าง นะครับที่ทุกอย่างอันเนี้ยผมถือว่าละเอียดมากแต่ว่าข้อด้อยคือมันก็เครียดนะครับยิ่งถ้าเป็นแปดเก้าเจ็ดนี่ยิ่งเครียดหนักเลยคือคิดก่อนว่าเอ้ยจะต้องวางแผนยังไงลงทุนยังไงนะใช้เงินกี่บาท แล้วขายมันจะขายได้ไหมถ้าขายไปเนี่ยคือก็มีการทำวิจัยก่อนลงมือทำอะไรทุกอย่าง นะครับแม้กระทั่งแม้จะเป็นคนที่ขายของข้างถนนก็ตามถ้ามีเลขนี้ก็คือ จะรู้ก่อนว่าจุด สักครู่นะครับจะรู้ก่อนว่าจุดที่ต้องตัดสินใจคืออะไร อืมมันค่อนข้างจะ ข้อด้อยคือคิดเยอะหน่อย นะครับคิดละเอียดหน่อยแต่ถามว่าข้อเด่นก็คือสามารถตัดสินใจอะไรที่มันยากๆได้ ได้ตลอดครับไม่มีตกไม่มีดาว <laughs> นะครับอ่ะโอเคถ้าเกิดว่าเลขนี้เรื่องต่อไปคือบุคลิกผมมองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เอ่อ แต่งตัวดูภูมิฐานดูน่าเชื่อถือในสไตล์ของตนเองนะครับดูน่าเชื่อถือแล้วก็ดูเป็นคน ใจกว้าง พอสมควรบางคนบอกว่าเจ็ดเก้าเนี่ยโอ้โหเจ็ดเก้ามันจะดูนั่นได้ไง เพราะว่าเราไปมองเรื่องของชอบวางแผนไง เราไม่ได้มองบุคลิกบุคลิกเป็นคนเงียบๆนะครับเป็นคนเงียบๆแต่ก็เป็นคนค่อนข้างจะเพราะมันเป็นเจ็ดเก้าไงมันไม่ใช่เจ็ดเจ็ดหรือเจ็ดศูนย์แล้วพวกเนี้ยแต่เขาก็เป็นคนที่ เหมือน ผมมองภาพไงดีเหมือนคุณนนท์อะ สไตล์แบบคุณนนท์อะ ดูเหมือนไม่มีอะไรอ่าแต่เวลาพูดออกมาหรือแสดงออกมามันก็เข้าถึงคนอื่นได้ อาจจะสไตล์แบบนี้แล้วผมสังเกตคนที่ชอบเจ็ดเก้าเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าอยู่ข้างหน้าหน้านะ มักจะมีโอกาสได้เดินทางบ่อยๆเนี่ยนอกจากบุคลิกที่มันจะดูเรียบๆง่ายๆสบายๆแล้วยังแบบ แต่พอมันเป็นเก้ามันเป็นเก้าเจ็ดแปดผมก็เลยดูดูแบบภูมิฐานขึ้นมาหน่อย ชอบเดินทางได้มีโอกาสได้เดินทางบ่อยๆนะครับ เรื่องต่อไปก็น่าจะเป็นเรื่องของการเงิน ครับ หาเก่งครับหาเก่งมาก ถ้าเกิดว่าพูดเรื่องเงินจะจับตรงไหนจะจับยังไงเอามาทำยังไงบริหารยังไงจัดการยังไงหาเงินได้ค่อนข้างเก่งมากใช้เงินก็ถ้าเกิดว่าปีเรื่องจำเป็นต้องใช้แล้ว เขาคิดมาแล้วมันต้องออก เขาจะไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ แต่ถ้า มันเป็นเรื่องไร้สาระ นึกภาพออกใช่ไหมเขาจะไม่ ไม่มองตรงนี้ไม่จัดการไม่ทำอะไรเลย คือมองข้ามไปเลยไม่ใช้ <laughs> นะครับ อย่างเช่น ไอ้ตรงไอ้ถือว่าไปเซเว่นเพื่อไปซื้อของสักอย่างหนึ่งไปซื้อน้ำเปล่า เขาจะไม่กลับมาพร้อมไอติม นึกออกใช่ไหมคือซื้อน้ำออกมาก็เป็นน้ำไง ไม่ใช่ว่าซื้อน้ำแล้วออกมาได้นู่นนี่น่ะเขาไม่ใช่เป็นคนประมาณนั้นนะ นะครับ คือคิดอะไรใช้ใช้ก็คือใช้ แต่ว่าใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดหรือว่ามองแล้วว่าจะใช้ใช้อะไรก็จะใช้ นะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าประหยัดขนาดไหนนะครับ คือมันใช้เงินตรงแนวอะประมาณนั้นอะ คือถ้าใช้เงินตรงแนวผมมองว่าก็น่าจะประหยัดในระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายออกก็ก็น่าจะ control ได้นะครับ น่าจะนะ <laughs> แต่เพราะว่าสมมุติว่าเขาไปเจอเรื่องที่แบบต้องใช้เยอะๆ แล้วเขาตัดสินใจว่าใช้จริงๆอ่ะ คืออย่างเช่นอยากซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาก็ซื้อที่ดีที่สุดใช่ไหม มันก็ไม่ใช่เครื่องละ ห้าพันเครื่องละหมื่นอาจจะเป็นสองสามหมื่นครึ่งแสนอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อเลยนะ ถ้าเขาคิดว่ามันตอบโจทย์ชีวิตเขาอะ นึกภาพออกใช่ไหมเออมันไม่ใช่แบบว่า แต่เขาก็จะไม่มาแบบว่าเฮ้ยลองเครื่องนี้ห้าพันลองเครื่องนี้พันหนึ่งเออมันอันอาจจะดีกว่าไม่มีไม่มีพูด <laughs> ไม่มีคิดอย่างนั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนเลขนี้ ถามว่าอยู่ในตระกูลมังกรไหม สำหรับผมมีคนถามเยอะเหมือนกันว่าเจ็ดแปดเก้า เก้าแปดเจ็ดอะไรพวกนี้มันเป็นตระกูลมังกรไหมครู ผมมองว่า คือเอางี้ครับ ฟังเรื่องที่ ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้คือคนที่เขาตั้งครั้งแรกเขามองแค่ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เก้าเท่านั้น เขาไม่มองเลขอื่น เพราะฉะนั้นตระกูลมังกรไม่มี มีเฉพาะถ้าจะบอกว่าตรงๆก็คือศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เก้าอันนี้คือคือในในแนวของเขาอะนะ เขาตั้งแบบนี้พอมันมีเลขอื่นเข้ามา มันก็เลยเขาก็บอกว่าไม่ใช่คือถ้าเขาจะฟิกอย่างนั้นมันก็คือไม่ใช่ก็ถูกต้องครับ ถ้าถามว่าภาพรวมเหมือนกันไหม คล้าย คล้ายๆนะครับคล้ายๆเพราะนั้นก็ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้อง เป็นมังกรหรือไม่มังกรเราดูแค่ผลสะท้อนถูกไหมว่ามันจะออกมายังไง แค่นั้นครับไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ไม่ต้องคิดว่ามังกรแล้วมันจะดีทุกคนไม่เกี่ยวครับ เหมือนเราขับรถ เหมือนเราขับรถเบนซ์ก็ไม่ใช่ว่าคนจะขับรถเบนซ์จะต้อง อ่าคล้ายๆกับว่ามีฐานะดีร่ำรวยอะไรทุกคนเพราะบางทีเขาอาจจะผ่อนมาก็ได้เขาอาจจะไม่ได้ซื้อสดอย่างทีเดียวหรือแค่เขาอาจจะมีความคิดแบบเกินตัวเพื่อซื้อรถที่มันไม่ใช่ตัวเองแต่แค่ทำให้คนอื่นว้าวแค่นั้นเอง คือมันเป็นได้หมดครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยเราจะ มีของพวกนี้แล้วแล้วเราจะแบบ ไม่ใช่มังกรนะมันจะไม่ดีไม่เกี่ยวครับแล้วตามความหมายเลยถ้าคุณชอบแนวนี้นั่นก็คือตัวคุณเอง ไม่ใช่ว่าเออไม่ใช่แล้วก็จะไม่ใช่มังกรไม่เอาไม่เอา มังกรมังกรไม่เกี่ยวกับมันก็แค่การตลาด <laughs> นึกออกใช่ไหมถ้าแนวทางมันใช่คุณก็จบ ไม่มังกรก็รวยได้ไม่มังกรก็ขยันได้ไม่มังกรก็เป็นคนดีได้แม้กระทั่งไม่ใช่เลขที่เขาบอกว่ามงคลคุณก็มงคลได้ด้วยตัวคุณเอง เนาะเพราะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะนั้น ชอบก็ใช้อ่า ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว ดีร้ายอะไรมันขึ้นอยู่กับตัวเราใช้เลขอะไรก็ได้ครับผมการันตีเลยดีหมดนะครับอ่ะโอเคน่าจะตอบเอาเหลืออีกเรื่องนึงลืมไปลืมไป เรื่องความรักนะครับเออความรักเลขกลุ่มนี้เป็นคนที่ว่าจะจริงจังนะรักใครรักจริง ความโรแมนติกก็มีบ้างนะเพราะว่าคนค่อนข้างใจกว้างนิดนึงแต่ถ้าถามว่าถี่ๆไหมอาจจะไม่ถี่อาจจะนานๆครั้งพาไปเที่ยวปีละครั้งอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม นะครับก็จะประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเค ก็บุคลิกมันก็ผมชอบที่มีแปดมีพลังทางเพศก็อาจจะ มีเรื่องของเล่ารูปร่างหน้าตาเอ้ยรูปร่างร่างกายที่มันเออดูบึกบึนดูอะไรมีพลังทางเพศเยอะแต่ถ้าถามว่า ดูหล่อสวยปิ้งอะไรก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็คือดูน่าสนใจ ก็ภูมิฐานน่าเชื่อถือโดดเด่นดีนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดเราจีบคนคนนี้ ก็ถ้าคุณจริงใจอ่ะเขาก็จริงกับคุณนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้อ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่องเลขพยากรณ์นะครับมีข้อข้อสงสัยเกี่ยวกับเลขกลุ่มนี้ก็สอบถามมาได้นะครับเจ็ดเก้าแปด แปดเก้าเจ็ดนี้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แล้วก็ทางช่อง YouTube นะ อ่ะโอเคครบแล้วนะครับสำหรับเจ็ดแปดเก้า นะครับเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า เจ็ดเก้าแปด เก้าเจ็ดแปด ครบแล้วนะ <laughs> สลับกันหมดแล้วทุกคู่แล้วทุกกลุ่มแล้วอ่ะใครอยากนั้นก็ก็เก็บไว้ฟังนะครับหรือจะเซตอะไรไว้ฟังก็ได้แล้วแต่นะครับ <laughs> เออโอเคก็มาเปรียบเทียบกันดูชอบแบบไหนแนวไหนอะไรก็แล้วแต่ชอบครับ อ่าได้หมดถ้าสดชื่นสำหรับผมเลขอะไรก็ได้อ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทั้งทางช่อง YouTube ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ชั้นเรียนเลขพยากรณ์ก็มีเข้ามาชม สองสามท่านนะ โอเคอาจจะไปเป็นเวลานะว่างตอนไหนก็มาพูด <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ